สบายดีเนาะทักทายสบายดีเอฟซีเทียรหักโน้ทุกคนเนาะการเด้มาผู้พอก,กับเบาอ้วนคือเก้าแม่พี่น้องเนาะแต่วันนี้บ่าวอ้วนก็จะได้นนพาพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีนี่เข้าไปเบิ่งเกี่ยวกับที่ว่าอุป,ปรกรณ์ที่ว่าจะนั่ไปสร้างเฮือนของชาวที่เนาะก็คือคลิปที่แล้วที่ว่าเบลลีเพิ่นนั่นได้ซังมาแล้วแต่ก็ทางล้านเพิ่นกัไปส่งของลาซาด้เนาะก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิเข้าไปเบิ่งกัทงางเบลลีเพิ่นก็ได้ไปหาหาน เขาเจ้าแล้วเดีนี้ก็เขาเจ้าก็เลยออกไปก้อนแล้วเนาะทางบาวเีก็เลยออกไปก้อนแล้วลนะ่ะเนาะกาบาอ้วนก็เสียแรงน้ำไปตัมลังเติมเนาะก็คือก็จะไปเบิ้ง,งนะว่าอุปกรณ์ที่ว่าจะเฮ็ดเฮือนของสาวทีนะ่เนาะที่ว่าบาวเีสั่งมันมีอย่างเด้เนาะนะกาซอนวาลาเอ็ดเป็นแบบไรเขาก็คอยไปเบิ้งคอยไปติดตามมาสวมน้ำกันอยู่ที่เฮือนของสาวทีพพนนะ่พื้นพรนะ้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะกาโอเคนะพี่นอนะ้องเนาะ ตอนนี้บ่าววันก็ได้เดินทางมาหอดบ้านสาวที่เป็นทียมห้อยเนาะนี่ทางสร้างเขาเจาก็มือนันเทามาก,กับเขาเจากำลังวัดเพกมันนี่เขาเจาก็ได้ขุดคุ้มเสาเป็นทียมห้อยเนาะนี่พี่น้องนี่ก็คือที่ว่าแห่เนาะแห่ที่ว่าเขาเจเาะเขาผสงเนาะนี่จะเป็นแห่ทา่ามปล่อเพิ่อนไอ้สร้างอามาเนาะแห่พี่น้อง นหนทางมาเทปนี่ก่อขรุขางจะลำบากหลานนะพี่น้องนะมันขับแคบได้กับเป็นโดยได้แลนะ้วเนาะกับพอดีรถขัเจ้าะกําลังขึ้นมากบูสซิขึ้นไหนหรือเปล่าเนาะคันนี้นตังนักได้พี่น้องอันนี้จะเป็นรถตังเสาตังดินบล็อกพี่น้องเนาะ

I do it you know. แห้งนี่ขึ้นเมื่อไรได้เพี่อน้องมันเป็นดอยสั้นเนี่ยเพี่อน้องอคุณนะตัวทางยู่ไต่ไปไหนบนเสาไปฟ้าู่พป่นไหนเนาะตอนนี้ก็คือรถบรรทุกที่มาเป็นเสาก่อนบอกก่อนหอดไปเที่ยมห้อยเนาะสำหรับ hè nè, họ joe này mà thóc cón nà nè rồi nó, chị Long lại đấy không? lại không đấy, nên là thanh thì hai xa, thọ mất xoay con luôn con không? Leo, ra bảo khút khum nè, มาแล้วขอใง,งานไปซอยนกเสาร์ว,วันนี้นะซอยกันนกเสาร์ลงก่อนมันนักนเลยขอไปใส่ง,งานหลายคนได้พี่นอ้องเจ้าขุดนี่หินนะ,ะเจ้าอ่ะขุดแข็งเนาะนโอ้ดินแบบนี้ขุดแข็งเน้องเป็นแก้วมดั้งเจ้าดิจับระดับ เทียบห้อยเนาะเดี๋ยวนี้กจ็กจาก็จะได้ขุดลงพี่น้องนี่ไหว้ยังบ่ซีหาคนไหว้ยังบ่ไหว,ว,ว,ว้ไวใครไหวเอาเชือกเอาไม้มามัดบ่เชือ,มอกอามาใส่บุญเมีย nó mà là hàm đâu nó kẹ kẹo xước tôi mắt đi cái này bỏ được xước thương là tôi kẹo như lấy tôi nhai này mắc khốp cả nó <laughs>

เอปปี่ีะต้นที่หนึ่งต้นที่สองนังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกังหกต้นนมันมีแต้น

ແລະກັນຍັງບນເົາເົມືິຍບັນລົນາດເົນ1 2 3 4 5 6 7 8ເນາະນາໂຕນີ້ເຂົາເຈົ້າກດ້າມາວາງປຕ່ລະຈຸດນາແຕ່ເຊົາທີ່ນລຸມທົຈໃນ ตอนนั้นข้าเจ้าก็จะได้ยกแตนมาใช้นอกหลังจากที่ว่าข้าเจ้าขุ้ดขุมสำเร็จแล้วเนาะนี่อันนี้ก็จะได้เอาบอกลงในพี่น้องเนาะจักเสียไว้บนไหนเขาเนาะตอนนี้ข้าเจ้าก็กำลังเริ่มที่ว่าจะขนบอกนี่ลงเนาะพี่น้องขนไว้ไว้จุดนั้นเลย cày bón thì bà hậu cho hết lên nào nó phi nó xem bọc có để con, lông mất cái tiêm hoài nó này thì tổ mất nó lại xung đấy เจ้าของคนเรียบร้อยแล้วเนาะเกือบมืดเลยพี่น,น้องรถขับเจ้าก็อนใช่ไหมกับแล้วเนาะก่อนเทอะฮามาสูงในมุมนี้ก่อนจะเป็นดินบล็อกแล้วก็จะเป็นแหแล้วก็จะมีเานะสาเนาะเสาดินบล็อกหาลอยก่อนเนาะบล็อ,อกตัวนี้นะ เป็นยังแข็งบ่โอ้มีหินมีหินติข <laughs> ุดลงตืม้มเนาะมันตื้นขุมมันบดบพได้ระดับมันเนาะก,ก็คือจะสร้างข้าเจ้าจะได้ขุดลงตืม้มเนาะน,นี่จะได้กลับไปแล้วนะวันนี้นะโอเคเนาะความเพี่นอนะ้องเนาะสำหรับคลิปนี้เปาอ้วนก่อนจะได้เอามาต่อนมาฟาัพกพ่อแม่พี่นอ้องทานผู้ชมสั้านี่ก่อนเนาะพี่นอนะ้องเนาะ แล้วค่อยพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะว่าจะเป็นเกียรติแเลเยอร์ยุใสเอากาขวดที่ตามความชุ่มและกันร้อนใจกันต่อไปเพราะม่เพียงลำเนาะสำหรับคลิปที่ว่าเอาอุปรกรณ์มาส่งที่ว่าที่เทือนของสาวทีเนะาะเบาอ้วนก่อนสิใดพาคลิปให้พียน้องกับท่านผู้ชมในเดี๋ยวเบิ่งนะครับชุ่มดูกันสามีกันเนาะเราค่อยพบกันในขั้นตอนต่อไปว่าเทือนสาวทีจะสั่งสำเร็จเมื่อไรเนาะ แารชีพส,สวยงามชุ่มใจครับก็คอยติดตามว่ากันไปเรื่อยๆนะคุณแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บบาอ้วนก็เฉยๆขอตัวลาทานผู้ชมดีก่อนเนาะคอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง